สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกูสกลจ้ามื้อนี้ก็มาพบพอกับซองเสากึ่มใจสว่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เสากึ่มใจสว่างกะสิลงไปทางบ้านอาจารย์อ่าบ้านดงพุ่งเนาะไปหาสาวภูทร ไปอ่าอัปเดตเฮือนสาวภูทรให้เบิ่งเนาะ แล้วก็เสากึ่มสิมาแวะซื้อกาแฟเนาะแล้วก็ซื้อเป๊ปซี่เพิ่นฝากเงินซื้อให้สร้างกินมาซั่นซะเดี๋ยวสิพากันเข้าไปซื้อเซเว่นกับเสาลายกับสว่างแล้วก็ จะสิไปต่อสิคลิปบ้านอาจารย์อาจารย์แม่เนาะบ้านสาวภูทรว่าผิด โอเคพี่น้องเขาจะไปซื้อเป๊ปซี่กับอันกาแฟเพิ่นฝากซื้อได้เบิ่งอยู่เซเว่นจะมีขายบ่พี่น้อง ไปกันเลยจ้าปะทุกคน อยู่นี่มีบ่ กาแฟกาแฟสไลด์เนี่ยเปิดเป็นเป๊ปซี่ กาแฟสอง กาแฟสองสองแพ็ค เจเดสไลด์กาแฟ
ถามพนักงาน
กับเบ่ากาแฟเป็นศพดีวะ โอเคดี อืม ดาวคอฟฟี่เขาช่อง
เพิ่นเอากาแฟหยัง
เม็ดกาแฟคือบ่มีเนาะ
นิดกาแฟ
เอาของคนลาวอีกแหละนี่ดาวแซ่บหอมที่กันพี่น้อง เอาซ้ำกัน
มีแต่เบอร์รี่เนาะ
เอาตัวนี้แซ่บกว่า อุดหนุนคนลาวพี่น้องเขาช่องบ่แม่นมันเขาช่องดาวกาแฟ โอเคไปกันเลยอย่างละศพเนาะ
อาจารย์สุทรนั่นบ่
แม่
บ่ซื้อนมไปเอา
แม่นซื้อนมไปแล้วก็ลืมไปแล้วพี่น้องเกือบลืม
เอาไปซื้อคือมันจะซื้อกระยาเลยนะ
แม่นบ่เป็นเขาซื้อก็ได้เดี๋ยวจะว่าน่ะ
ที่เดนมพี่พี่
ซื้อนมไปฝากสาวผู้ทอนเนาะพี่น้อง เขาต้องซื้อแบบหวานหน่อยเพื่อเพิ่นกินบ่อยเพิ่นแบบ เอาดีน่าดีกว่าแม่บ่เอานี่ก็ได้ดีน่าผสม
เอานมจืดเป็นหยัง
งาขาวพอมันจะเฮ็ดให้แบบกินแล้ว บ่เมื่อยบ่เป็นเบาหวานนะพี่น้องคิดว่า เป๊ปซี่ขวดใหญ่มีบ่
อืม
แบบแบบตัวเป็นแพ็คมีบ่บ่
มันแพ็คเบิดแล้วเลย
นี่ได้อยู่นี่บ่
เลยเลย
เบิดเท่านี้ฮะ น้ำแดงน้ำเขียวกับบ่มี
โกโก้
อ๋อ มันเหลือบ่หลายเนาะพี่น้อง โอเคค่ะเดี๋ยวสิออกไปซื้ออยู่นอกก็ได้มันบ่เหลือบ่หลาย
แสนห้าสิบพันเลย
สแกนก็ได้เนาะ
ได้
พอสามีก็จะได้เป๊ปซี่ได้น้ำแดงน้ำเขียวอย่างละสองขวดมันเป็นโลหนึ่งค่ะนะ
จะเอาเป็นแพ็คก่อนนอก
แม่น
อยู่ข้างนอก
เอาโค้กแพ็คหนึ่ง เอาโค้กแพ็คหนึ่งแล้วก็น้ำส้มแพ็คหนึ่งก็ได้
ตัวใหญ่นะ
แม่น อันนี้ราคาส่งกันแม่นบอก
แม่
เท่าไรฮะโลหนึ่ง
หกสิบห้าพันเลย
โลหนึ่งมีมีหกขวดเนาะเอาไปเป็น
สิบสอง
สิบสองขวดหกสิบห้าพัน
ด้วย
หกสิบห้าพันแต่แต่โลหกสิบห้าพันขวดใหญ่แม่นสิ
แม่นะ
หกแสนห้า
สองแสนแปดสิบพันรวมกันเลย
โอเคโอเค ไปเอาโลหนึ่งได้อย่างละเอาอย่างละครึ่งโล
ยังละครึ่ง
โค้กครึ่งหนึ่งน้ำส้มครึ่งหนึ่ง
อ๋อไม่ได้เป็นแพ็คเลย ว่าได้ปนกันบ่ค่อยปน
ตุกใหญ่แล้ววะ
ร้อยร้อย
แม่นเอาอย่างละแพ็คก็ได้
เป็นแสนสองแสนแปดสิบพัน
โอเคสแกนอยู่นี่เนาะ
ร้อย
เท่าไหร่ค่ะบัด สองแสนแปดสิบ
สองแสน ร้อย
รวมไปแล้วบ่นี่
รวมมาเลย
เอาไฟดับบ่
แม่น ด้วย
ขอบินหน่อย
ไฟมันหามาได้
ได้อยู่บ่
คอมมันทันได้ขึ้นได้
มันถาเอาก็ได้เนาะ
ร้อย
พอที่ไหนบินเลย โอ้ไฟดับบ่
แม่
ก็จังฮ้อนเนาะ
อืมสมพร โอเคสไลด์เดี๋ยวเขาทีเอาไปต่ออยู่ไหนก็ได้ ตอนนี้ก็มาเฮาเทือนสะพุทธรเนาะพี่น้องเสากึ่มก็ลืมขากล้อง มือก็สิสั่นสะเทือนหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
บ่สั่นปานใดดอก มีระบบ
บอกตะวันรุ่นนี้บ่ต้องตั้งกันสั่นมันตั้งไปเลยเองมันบ่นี่
แม่น
โอเคอะ มือนี่ก็มีสมุนเนาะเสาลายสว่างถือซอยมาเสาเสาเสาลายคอยถือธงกระเพมาจะถือธงตัวเป็นสี่มา โอเค ค่ะก็ติดตามสว่างได้พี่น้องยังบ่ผ่านอยู่อีต้นเพิ่นนี่ ยังคนติดตามบ่ยังสุโมงบ่เวลาเสากึ่มก็บ่แน่ใจ
ดำหน้าแหละเช็คแล้วเนาะ
สิไปเฮือนสะพุทธรเนาะของเสากึ่มเองไปย่างไปพี่น้อง เมื่อนี้เขามาทางลัดเพราะเพิ่นเพิ่นเห็นหนทางทางนั้นก็เลยบ่ได้ขับไป ป้าพี่น้อง
สามคนบ่ คือว่าสี่สี่หาคนมาละ
บ่ได้มาลายมือเฮือนเพิ่นกั
เบิดเลย
ถอกเสาเทคานเนาะ
หกคนมาละกับอาจารย์แม่ เบิดเท่านั้นแหละสี่
ป้าโธ่
เป็นได้ไหน
บ่ได้มาลายมือแล้วมึงไหวอีหลีผู้
แต่อันนั้น เบิดเท่านี้แล้วคันบ่เฮ็ดใหม่อีก
สบายดีเด้อสาวผู้ทร
เออสบายดี
คือเหลือจังเฮ็ดใหม่
กินแล้วบ่เข่านะ
คือหนาไปสวรรค์มาจังเฮ็ดใหม่ก็เพิ่นสิมานะ
บ่เป็นหยังกินเลือดอยู่จานแม่กินรถ ฮอดเลยเนาะป๊อดโธ่
ฮ้อนอันนี้ได้ฮ้อนมานี่
ยอมใจอาจารย์แม่ได้เลยอยู่ตูบอยู่พางเลยสาวก็ยังอยู่บ่ได้เลย
เมืองไม่ใหญ่
ใจสุดยอดอะไรอันนี้ซื้อมาให้สาวผู้ทรนี่นม
นมสะพุทร
ดีน่าแม่น
โอ้
มันกินนมได้แต่ซอยแม่นบ่
โอ้
บ่บ่อยากกินประเดี๋ยวมันหวานนะมันเป็นแบบสุขภาพมันมีแบบ
เพิ่นน่ะมักหวานได้นางนะ
เข่าเข่าเข่ายังเกาะ
เขาเอ่ออันนี้เขาดีได้นี่
แม่นกินตัวนี้
กับนมนี่โอ้
มันสิบ่นี่ปานใด
สุดยอดได้ตะกี้เรากินซื่อๆเดี๋ยวบ่ได้ได้เรากินข้าวคำหนึ่ง
สกึมซื้อไปสิเนาะพี่น้องมาฝากให้มันจังแบบว่าบ่บ่นี่ปานใดบ่หวานปานใดเพื่อสุขภาพ
อืม มันได้อีไม่ได้กินข้าวกินน้ำกินนมแน่
อ่าให้สมุทร ตัวนี้กาแฟอาจารย์เมย์ฝากซื้อกับน้ำ ซื้อมาให้ตามนั้นแหละ อย่าว่าพี่น้องมายามเพิ่นกับอาจารย์เมย์ก็โอ้ดีเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมายามเพิ่นซื้อสกิบัตเป๊ปซี่น้ำบอกน้ำหวาน
โอ้นี่บอกกาแฟนะ
โอ้โทษแม่นกินอันนี้แหละอาจารย์เมย์ออร์แกนิก
กาแฟดาว
เป็นกาแฟออร์แกนิกกาแฟแบบว่าเพื่อสุขภาพ มันมันบ่มีสารสารสารพิษบ่มีสารเคมีเขาปลูกอยู่ปักเซ่นี่
อัน อันนี้อันนี้ นี่บ่
แม่นมันเป็นกาแฟดาว
โอ้ โอเค เท่าได้ลูก
กินข้าวเช้าแล้ว
เท่าได้ทำงาน
เจ้านายเขาจะเบิ่งให้เจ้านายก่อนเขาถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งเขาบ่ได้ถ่ายอาจารย์เมย์เพิ่นบ่เห็นหน้าบ่เห็นหน้าแล้วเนาะก็เลยอันปิ่นกล้องมาทางนี้อยากให้เพิ่นอยากให้อาจารย์เมย์เว้าสู่ฟังเด้เป็นไดเฮือนนี่สไตล์นี่เป็นไดเว้าสู่ฟังหน่อยว่าคร่าวๆอ้าวเว้าไปซื้อก็ว่าฟังนี่ว่าบ่ได้เห็นหน้ากันเลยนี่นะ
อืม บอกบ่ได้ เราฟังก็บ่ได้เพราะว่าเป็นอีหยัง
เป็นหยัง
บ่จักสิเว้า ให้เบิ่งเอา
เอาเป็นสไตล์ที่ว่าจะ
แม่ก็จะฮู้อยู่แล้วว่าสไตล์เมืองนอก
แบบบ่บ่ได้ลูกบ่จักได้อาจารย์เมย์สมมุติเป็นได
อ้าวสไตล์เมืองนอกไปคันก็เป็นสไตล์เมืองนอกเฮ็ดแล้วแล้วจะก็มาเบิ่งโอ้มันเป็นจังซี่เด้สไตล์เมืองนอกนะ
อาวางยังมาพี่ยินยังมาสิ เธอนางจะเป็นเธอเธอจะค่ะ
มันเป็นจังซั่นเหรออืม
อ๋อแม่นบอก เอาอาจารย์แม่คือว่ามันจะมีห้องฮืมีห้องน้ำมีห้องครัวมีเฮือนมีอันนี้
เออมันก็มีนั่นแหละ
โอ้
อืมแล้วสไตล์เมืองนอกนี่ก็มีห้องน้ำต่างหากอยู่ในเฮือนอืมแล้วก็มีห้องไอ้มีห้องครัว
โดย โดย
แล้วก็มีห้องกินข้าว
โดย
แล้วก็มีห้องรับแขก
โดย
แล้วมีห้องนอนถ้าว่าลูกผู้หนึ่งกับผัวเมียสามคน
โดย โดย
ก็มีอ่ามีห้องนอนสองห้องหมดเท่านั้น
โดยเพราะฉะนั้น
อืมอืมถ้าเป็นลูกสามคนมีห้องนอนสามห้อง
โดย
พอลูกเนี่ยมันต้องนอนคนละห้องไอ้อเมริกานะอ่าแล้วบัดนี้ผัวเมียนอนนำกัน
โดย โดย โดย
อืมห้องหนึ่งต่างหาก
โอ้
แบบนั้น
โดย
แล้วก็ห้องน้ำ
แต่นี่เพิ่นมีลูกคนเดียวเพิ่นก็เลยของนอนของเดียวเนาะอาจารย์เมย์อืม
ห้องเดียวอืมเขาจะไปเฮ็ดให้สามก็บ่ได้ เพราะว่ามีผู้เดียวเด้
มัน มันเหลือคนเนาะอาจารย์
มันเหลือคนอีก
โอ
เออ้
เฮ็ดเฮ็ดจังได้เฮ็ดจังได้มันสิประหยัดแน่เนาะก็เฮ็ดจังซั่นแหล้วเนาะอาจารย์เมย์เนาะ
อ๋อก็เฮ็ดตามมีคนได้อเมริกาก็เฮ็ด
โดย
มีจักคนก็เฮ็ดจังซั่นอืม
โดย
ปัดไล่ลานก็ต่ออีกเนาะ
เออ
เจ้าเพิ่นว่าว่าเจ้า
มัน มันไอ้ร้านเนี่ยห้วยอเมริกานี่เขาไล่ออกได้แรงงานไล่ออกกันออก
อื
เออ
ม
เออไม่เป็นจังซั่น
อืม
เขาเล่าอยากอยู่ก็อยู่แหย่กันอยู่เออ
อื ม
แบบนั้น <laughs> ก็บ่ได้ <laughs> เพราะว่า อันนั้นมันกับ ตันเบิดล่ะ อืม
อาจารย์แม่เป็นยังอเมริกาเขาเป็นยังเขาคือให้ออกเป็นยังอันประเพณีบนเขาคือเห็นได้ผัวได้ลูกเขาให้ออกเฮือนเป็นยัง
กระทัดรัดฮะ อ้าวเขามีล่ามีการ แล้วเขาก็อยากออก คือเดือผัวเขาบ่อยากอยู่
โอ
เออคันว่าเป็นเคยสิ
้
เจ้าก็ต้องได้ออกเพราะว่าผัวเขามีหลามีการดีหังมีอะสิเออเขาก็ออกคันว่าเขาทุกข์ยากก็แย่อยู่นำกันคนลาว
อืม บอกคนไหมว่าอยู่อเมริกาเนี่ย
แต่
เขาเจ้า สมมติว่าเขาเจ้าใหญ่จักปีจักปีแล้วเขาออกไปอยู่นอกหรือบ่รู้จังได
อายุสิบแปดปีกฎของอเมริกาว่าให้หามลูก
อืม
เขามีสิทธิ์อยากไปอยู่เซาอยู่ต่างหากให้ไปอยู่ต่างหากก็ได้ อืมแบบนี้
อืม แม่นบ่
อืม
โดย
แบบนั้น
อืม
สิทธิ์สิทธิ์ให้
อืมอืม
อืม แต่ว่า หาก หากแต่ว่าคนอเมริกาเขาก็บ่ไปนั่นล่ะผู้เขาเจ้าเป็นคริสเตียนผู้ฮักองค์พระผู้เป็นเจ้านี่
อืม
เขาก็ถือในกฎของพระคัมภีร์เออ
อื ม
พวกไรบ่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เขาก็ ออกไปตามวัยรุ่นของเขา
อืมไปลิ่นไปลิ่นตามตาม
นะ เออ ตามหมู่ตามหมู่ส่วนกันออกเฮือนว่าซั่นซะตามหมู่อืมเออ
เอาเพื่อนไปลิ่นตามอิสระเสรีเนาะ
เออแบบนั้น แต่ว่า
อืม
ส่วนมากคนคริสเตียนนี่ เขาเขาบ่นั่น เขาบ่อันนั้น
อืม
เขาบอกออกจากพ่อจากแม่เขาจนกว่าแต่งงาน
อันนี้จักแมทคุณจักแมทอาจารย์แม่ เพื่อนพอนี่
คันสิไลแล้วบ่อนอยู่ บ่อนนอน
โดย
อันแปลว่าเฮือนใหญ่ว่าซั่นซะ
โดย
บ่ไล่เฮือนครัวบ่ไล่ห้องน้ำบ่ไล่อันน่ะอันน่ะเพิกออกมาอีก
โดย โดย
เปิ้งนี่ แปดคนเจ็ดเจ็ด
อ๋อยังบ่ได้ไล่กระเทิบนี่แปลว่าแปดคูณเจ็ด
บ่ แปดคนเจ็ดบ่ได้ไล่เฮือนเฮือนครัวอีกบ่ได้ไล่ห้องน้ำอีก
อืม โดย โดย
แปดคูณเจ็ด
โอ
แต่เฉพาะนี่
้ โดยโดยแต่เฉพาะบริเวณอ่ะนะเฮือนหลังใหญ่เนาะ
เฉพาะนี่แปดคูณเจ็ด อ่ะ เฮือนหลังใหญ่หั่น
อืม
ก็เฉพาะ ครอบครัวน้อย
อืม
แบบนี้
อันนี้อาจารย์แม่กับเพิ่นกับบ่ได้เอาแบบมาแต่ใช้แต่ว่าเพิ่นออกแบบเองคิดเองเนาะอาจารย์แม่เนาะ
ออกแบบเองคิดเอง
ดีไซน์เองเพิ่นว่า
ดีไซน์เอง
เสากึ่มก็ว่าบ่เป็นดอกภาษาอังกฤษจะบ่อีจังมื้อน่ะเสากึ่มว่าเว้าในกับภาษาอังกฤษเจ้าน่ะ
เออ ไม่ว่ากันได้ละมันก็ลืมแล้วเว้ยเนาะจะว่าเรื่องหยัง
เอา จะว่าปลอกปัดอันยังก็แต่งโค้งห่างเฮือนอีหยังอันนี้จะเป็นคนเฮ็ดเบิดอีสังก็ภาษาอังกฤษเจ้าว่าข่อยฟังนะเว้าสู่ฟังดู
โอ้ แบบดีไซน์
บ่แม่นดีไซน์เว้าอย่างยากเขาบ่เจอ
เออ engineering
เออเออนั่นแหละ <laughs> ว่าพี่น้องเอ้ยมาอยู่กับอาจารย์แม่ได้ความรู้ได้อาจารย์แม่เป็นคนตลกแบบว่าอารมณ์ดีตลอดอยู่แล้วเลยแล้วแบบอารมณ์ดีเฮฮาแบบว่าเรางามนะพี่น้องเอ้ยเจ็ดสิบกว่าปียังคือสาวซ้ำน้อยแต่ว่าสงวนลิขสิทธิ์เพิ่นบ่เห็นหน้าเพิ่นว่าเพิ่นงามเพิ่นบ่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกะกะตามใจอาจารย์แม่เฮาก็ให้เบิ่งภาพเพื่อนแล้วก็ ฟังเสียงอาจารย์แม่บรรยายไปนำเนาะเซากึ่มก็มักนิสัยอาจารย์แม่ได้แล้วเป็นคนที่ว่าบ่อวดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหยังเพื่อซอยดูหัวใจอยากให้แบ่งปันเพื่อนมนุษย์ที่ทุกข์ยากนำกันให้มีเฮือนอยู่แต่คือสาวพุทธรก็กำลังนั่งยิ้มอยู่นั่งแยงเฮือนเจ้าของดีใจได้นี่ ดีใจได้เฮือนได้นี่ ดีใจบ่สาวพุทธร
ดีใจ
อาจารย์แม่เพิ่นกับแบบเป็นคนสุดยอดเนาะพี่น้องสุดยอดเอหลีแบบอยากซอยเหลือคนถูกอะไรเพิ่นมาอยู่นะพี่น้องอยู่กระท่อมเด้พี่น้องเอ้ยแอร์กับบ่มี ไฟมีบ่อาจารย์แม่
มี
มีไฟเนาะแต่บ่มีบ่มีแอร์เนาะมีแต่พัดลมเนาะ เป็นหยังวะติ คนเฮาถ้าเกิดว่าบ่มีหัวใจอยากซอยเหลือคนเนาะอยู่บ่ได้เด้อาจารย์แม่เอ้ย อาจารย์แม่นี่เคยอยู่อันอเมริกามานี่ห้าสิบปีฮอดบ่
พอแล้ว
คืออยู่หันน่ะอยู่ดีกินดีเนาะเนาะของแอร์เนาะ
แม่นละ
เอออาจารย์พอแล้วยังบอกได้ว่าป้าโยมใจอาจารย์แม่คืออาจารย์แม่สิอยู่บ่ได้ว่ะฮอดสามมื้ออยู่บ่พากันเว้ากับพี่อัน อีสังก็ลุงหักเจ้า
บัญญัติ
เออบัญญัตินะว่ากึ้มเพิ่นว่าอาจารย์แม่แม่อยู่บ่ได้ไปเอาอาจารย์แม่ไปอยู่บ้านด้วยเด้อเพิ่นว่ายัดอาจารย์แม่นอนบ่ได้เพิ่นว่า หนูกับห่วยพังเมืองก่อนเด้อว่าฟาดปะว่าพี่น้องเพิ่นเฮาบ่โทรหาสาวกึมกับพี่บัญญัติสมอยอยู่ใต้อาจารย์แม่ว่าได้ดีลืมกันนางว่า แต่ละมื้ออาจารย์แม่ก็สิมีพี่น้องเนาะมาลิ้นน้ำคู่มือคู่มือมาต้มข้าวเปียกกินข้าวเพิ่นก็ ซื้อเป๊ปซี่ซื้อน้ำโค้กมาสู่พี่น้องกินให้เด็กๆเพิ่นก็ซื้อมาดิพี่น้องเด็กๆเพิ่นซื้อมาเป๊ปซี่โค้กเพิ่นอยากแต่คนบ่ได้กินได้อาจารย์แม่ เลี้ยง เบิ่งผู้ อ๋อตอนนี้สคือพาไปเบิ่งเพิ่น เทคานก่อเนาะเออเพิ่นเฮ็ดแบบซี่เนาะอาจารย์แม่
อืมคือแบบนี้ละ
เอ้า
สไตล์อเมริกา
เขาเห็นอันคือจังเขาเจ้าเฮ็ดแบบเทเป็นอะไรเป็นเอามาเอาไม้แป้นตอกตอกตอกทั้งข้างแล้วก็เทเทใส่บ่แม่นบ่อาจารย์แม่
เรียบร้อย อันนี้ขึ้นมาก่อขึ้นเลย
ก่อขึ้นเลยเนาะ
เฮ็ดแล้ววันนี้เรียบร้อยเลย
เออพี่น้องบ่ดีคือกันเด้
เจ้าบ่ได้มาเบิ่งอืม
บ่คือจังเฮ็ดอยู่เฮือนอื่นเขาเจ้าเทแบบเทใส่ร่องนี่แม่นบ่
เออ มากระเทศแล้วอันนี้ก่อขึ้นแล้วนี่
เขาใจอยู่เขาบ่ได้ก่อบ่ซี่ได้อาจารย์แม่ เขาเจ้าก่อเป็นเนาะสลายเขาเห็นแม่นบ่บ่คือกันมานี่
เขาตั้งเสาแล้วเทคานนี่ก็ตั้งเสาแล้วก็เทคานแล้ว
แม่น เทแล้วบ่เนี่ย
เทแล้ว
โอ
เทแล้วแล้วก็ก่อขึ้น
้ โอ้
อ๋อสาวมันก็สิค่อยถอกเทื่อหน่อย
เพราะว่าเอาสำนีได้เสา
เพิ่นสิเพิ่นสิต่อเสาไม้ใส่บาดนี้เนาะ
จะเอาเสาใหม่
เสานี่นะอันฟังครึ่งหนึ่งพุ่นอันนี้นะ
พี่น้อง โอ้เสาฟังครึ่งหนึ่งได้พี่น้องเพิ่นว่า
ครึ่งหนึ่งพุ่นเลยบ่ได้แม่นว่ามาแปะซื่อๆได้
โอ้ฟะเสาฟังครึ่งหนึ่งเพิ่นสิเอาไม้มามาใส่เทิงบาดนี้เนาะเอาไม้ต่อขึ้นเนาะเสาภูทรเนาะ
อือฮึ
อ๋อ
เทคานแล้วแล้วก็ก่อ
อากาศบรรยากาศกะเคี้ยวขจีพี่น้องเอ้ยแบบนี้เห็นบ่นี่พี่น้องป๊อคักคักคักเดี๋ยวสกึมชาไปย่างเลาะเบิ่งสลายจะคือบ่ถ่ายคลิปกัน โอเคโอเคเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง นั่งเว้าลิ้นน้ำอาจารย์แม่เว้านัวม่วนคิดฮอดเพิ่นเนาะบ่ได้มาหลายมื้อก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่น เดี๋ยววันจันทร์สิพาเพิ่นไปปักเซ่พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่ สิพาอาจารย์แม่ไปเที่ยวสวนกาแฟ <laughs> จะหน่อยจะหน่อยจะหน่อยอาจารย์แม่มันมันอยู่ใกล้เจ้าภาษาอังกฤษบ่ถึกกว่า นั่นน่ะ อันนี้เป็นเฮือนสาวผู้ทอที่เพิ่นอาศัยอยู่เนาะอาจารย์แม่ก็อยู่ตูบคือกันพี่น้องเอ้ยอยู่ตูบคือเพิ่นนั่นแหละ อันนี้ก็ป้อนี่ดิพี่น้อง ไปเตรียมสิเฮ็ดเนาะสิก่อเนาะ ดินบล็อกอันนี้เป็นเฮือนที่สาวกึ่มพาอาจารย์แม่มาเฮ็ดเนาะให้สาวผู้ทรเป็นเฮือนเคสแรกที่เฮาได้งานอะไรพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งน้ำเพิ่นอะไรขาดเหลือกระซอยเพิ่นเล่นไปซื้อไปหาเนาะ ตู้ตะวันขอยถามนี่
โอ้ย
สไตล์
สบายดี
สบายดีเนาะบ่าวตะวันมาฮอนแดดขอโทษเดี๋ยวใส่แมส
โดย
ขอยถามจะจะใช้เป็นสร้างคนลาวนี่นะ
โดย
เจ้าว่าสไตล์อเมริกามันมันแตกต่างกับคนลาวอยู่บ่ที่เขาเบิ่งอยู่นี่
กาบ่แตกเนาะสำหรับช่วงการก่อยังบ่แตกแต่ว่าช่วงหลังคาหรือว่าแบบ เป็นมุก
สไตล์ฮะ
สไตล์นะอันสิแตกต่างอยู่อยู่อยู่สีทรง
แม่นบ่
ทรงมันออกมา
เอ้าข่อยเห็นเขาเฮ็ดอยู่เฮือนคือจังน้องอ้อมว่านนี่เนาะคือบ่ได้แบบซี่
ใช่อ๋อนั่นคือเขาเทคานนี่คือก่อขึ้นแล้วซ้ำนั่นแหละเพิ่นจะมัดเหล็กเทคานบัดนี้
อ๋ออืมอืมอืม
อ่า
อืมก็แอลมันบ่นี่เขาเอิ้นนะ
เรื่องก่อแอลแล้วก็เทคานแล้วก็เอาดินเข้า
อืมพอสะกึมบ่บ่ค่อยมีความความรู้เรื่องเฮ็ดเฮือนเนาะก็เลยถามบ่ตะวันเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดสไตล์สไตล์ต่างประเทศมันเฮาถ้าเบิ่งนะชมกันนะบ่ตะวันสิงามซำใด
แม่น เนาะก็กาเป็นหลังแรกหลังเดียวในสวรรณเขตเนาะ
แม่น
แต่แข่งอื่นสิมีแล้วหรือบ่เฮายังบ่ฮู้เนาะ
โดย
แต่สวรรณเขตนี่คิดว่าอาจจะเป็นหลังเดียวนี่เนาะเจ้าคือ
หลังเดียวหมดได้เปล่า
ฮะหลังเดียวที่ว่าช่วงเมืองนอก
หลังเดียว อ้าวมันก็มีอยู่เมืองนอกหลายคนก็มีอยู่เมืองนอกอย่าบอกซั่นเด้เขาเชื่อเจ้าขี้โม้ได้แบบมี
มีบ่
มันก็มีอยู่สไตล์เขาสร้างมาเมืองนอกนะ
บ่แล้วอยู่ในสวรรณเขตมีบ่
แบบทรงนี่ฮะ
อ่า
บ่มีอันนี้เพิ่นออกแบบเองดีไซน์เอง
แน่ก็หมายคือว่าในสวรรณเขตช่วงนี้น่ะ
บ่มี
แน่
อันนี้เพิ่นออกแบบเองดีไซน์เองเพิ่นว่า
<laughs> เออนั่นแหละ
และก็แบบว่าเฮาสิรอเบิ่งมันสิงามซำใดเนาะ
ว่า แม่น
ผลงาน
คันงานก็เออสิมีหลายคนอยู่สิเฮ็ดเนาะสิเรียนแบบนำ
แม่น แม่นเพราะว่าอันนี้เพิ่นออกแบบเองคิดเองเนาะพี่น้องอาจารย์แม่เพิ่นวางแผนมาได้หลายเดือนแล้วหกเจ็ดเดือนเลย
<laughs> โดย
เพิ่นดีไซน์เองได้บ่ตะวันเพิ่นว่าบ่จ้างบ่จ้างคนออกแบบดีไซน์เพิ่นออกคิดออกจากสมองเพิ่นเพิ่นว่า
เออ อืม
แล้วก็เป็นผู้ที่ว่า มาคุมเองเฮ็ดเองเพิ่นซะมีใจอยากซอยเหลือได้บ่ตะวัน
แม่
แต่ว่าก็ให้บ่ตะวันนี่แหละคิดซอยเบิ่งนี่แหละนี่มายกเครื่องยกของนี่ บ่ตะก็สำว่างานบ่ตะวันเนาะเขตบ่ตะวันก็ว่าแม่นเพราะว่าซอยกันเบิ่งเนาะบ่ตะวันเนาะ
โดยโดย
เพื่อเพื่อสิแล้วก็ สามสี่ เดือนเพิ่นเฮือนหลังนี้เพิ่นว่านะ
อืม
หั่นแหละเฮาก็เบิ่ง
กับสร้างคนเดียวเนาะ
บอกกับน้องเพิ่นได้
โอ้น้องเพิ่นบ่
แม่น
นี่เป็นคนเดียว
เพิ่นเฮ็ดกับผัวเพิ่นน้องเพิ่นแล้วก็กับอ่าพ่อสาวผู้ทร เพิ่นบ่ได้จ้าง
อ๋อมื้อนี้เพิ่นคือเฮ็ดผู้เดียวเนาะชั่วโมงนี้
เพิ่นบ่ได้จ้างสร้างเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเพิ่นก็ save เงินประหยัดเงินไว้เฮ็ดอย่างอื่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวกึมพาไปเบิ่งเด้อ อ๋อสาวกึมก็เคยเห็นได้นี่อาจารย์แม่เพิ่นออกแบบเพิ่นบ่นี่ อากาศก็ร้อนๆได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฮอดอยู่สี่สิบองศามื้อนี้ มากับสาวลายสาวหวางคือเก่าทีมทีมงานเฮาเนาะ สบายดีสาวลายเต้อเธอสาวลายขึ้นมางามแท้มื้อนี้
งามบ่
แม่นใส่ประทุงเรียบร้อยคอยบ่จื้อเจ้าเด้
งามแบบนี้
พี่น้องตอนกำลังเทคานบัดนี้ เพิ่นก่อขึ้นไปสิเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ยังแบบเฮาก็ยังบ่เข้าใจเนาะสาวกึมเพราะว่าเฮาแบบบ่เคยไป
แม่น
ไปสัมภาษณ์มาแต่ละหลังก็บ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เฮาก็เลยแบบนึกภาพบ่ออกว่ามันสิออกมาเป็นแบบใด
แม่นเพราะว่าส่วนหลายกับ เฮือนกับเฮือนอยู่เฮาบ่เคยเห็นว่าสไตล์อเมริกาเป็นจังไดเนาะเฮาเห็นแต่สไตล์คนลาวเนาะเฮ็ดเนาะ
แม่น เพราะว่าเสานี่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝังลงครึ่งหนึงแล้วเฮาเห็นว่ามันเป็นืสั้นๆหนึงเนาะ
อ มแม่นแม่นแม่น
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเอามันมันครึ่งหนึงแล้วเดี๋ยวสิต่อเป็นไม้เฮาก็ยังงงๆอยู่เนาะ
แม่นเพิ่นเฮ็ดแบบงามๆได้สไลด์ มีห้องกินข้าวห้องรับแขกห้องน้ำในโตเพิ่นว่า
มา
ห้องครัวเพิ่นว่าโอ้สาวกึ่มสะออนสาวพุทธรเด้
แบบนี้บ่สักกึมหรือว่าสิเพิ่มอีกบ่หรือว่า
เพิ่นยังสิกระเทิบกระเทิบออกข้างนอกกี่เพิ่นว่าเพิ่นครัว
อ๋อคำว่ายังสำนี้ก็โอ้เพิ่นก็
แมนอันนี้เฉพาะโตเฮือนได้ตัวนี้นะ
อ๋ออันนี้เฉพาะตัวเฮือนมันบริเวณนี่นะ
แมนเพิ่นว่าเจ็ดเมตรบ่แสดงสาวกึ่มบ่จักกินนี่บ่ในคลิปนะเพิ่นเนาะ ป้าผู้
เจ็ดเมตรคูณแปด
เจ็ดเมตรคูณแปดเมตรอันนี้เป็นเฮือนที่อาจารย์แม่อาศัยอยู่พี่น้องเพิ่นอยู่ได้จังใด คนที่แบบอยากซอยเหลืออีกคือหัวใจสุดๆพี่น้องสุดยอด นี่พี่น้อง เจ็ดคูณแปดบ่เรากิน
แม่นเจ็ดคูณแปด
อันนี้เฉพาะเฉพาะในโตเฮือนเด้อพี่น้องถ้าโตข้างนอกอาคารเด้อไอ้ข้างนอกเฮือนเพิ่นต่อมาอยู่เพจเฮือนครัวเนาะ ก็ต่อมาอีกป้อสาวผู้ทรได้มีคนคอมเมนต์ลุงไซว่ะ ยินดีด้วยเพิ่นว่าเหมือนกับคุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเราว่ะ
แม่น
สาวผู้ทรนี่โชคดีเนาะ มีอาจารย์แม่มาคุมงานเองเป็นผู้ใหญ่ใจดีจากทางอเมริกามาช่วยเหลือก็คือ
แม่น เพิ่นมาคุมงานเองเลยเนาะ
แม่น อยากให้งานดีงานงามออกมาสวยเพิ่นเบิ่งเองทุกอย่างเลยพี่น้อง
อยากให้ออกมาตรงเป๊ะตามตรงปกเลยเนาะ
แม่นเขาก็อยากรุ่นเบิ่งกันเพิ่นว่าเฮือนหลังนี้สิเฮ็ดไปเรื่อยๆประมาณสามเดือนจังสิแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะมันต้องใส่
สามเดือนเนาะ
มันต้องแบบ มีใส่รายละเอียดนะเท่าไรสิเฮ็ดกระบึบกระบับบ่ได้แม่น
รายละเอียดแล้วก็พิถีพิถัน
แม่น สไตล์บ่คือหมู่เพิ่นนะเฮาสิมาเบิ่งกันว่าสิงามส่ำใดเด้อสมคำล่ำลืออยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ออกแบบดีไซน์เองบ่จ้างบ่จ้างดีไซน์ผู้อื่นเพิ่นว่าดีไซน์เองเพิ่นว่า แน่ดีไซน์ฝีมืออาจารย์แม่งามที่สุดเพิ่นว่า อืม กสิกสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจพี่น้องทุกคนที่ติดตามเซากึมเนาะแต่ต้นจนจบ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆหลังนี้เป็นเคสแรกที่เฮาได้เข้ามาสร้างเฮือนให้เพิ่นเนาะ เงินหมื่นเหรียญก็จักสิพอหรือบ่เดี๋ยวเบิ่งต่อไปว่าสิเบิดจักจักพันเหรียญเนาะจังสิมาสรุปอันมาแล้วให้ฟังให้เบิ่งเทื่อหนึ่ง แต่สิงามส่ำไหนเดี๋ยวจะมาติดตามชมกันเลยเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีจ้า